สามสองอ่ะพี่หมูครับวันนี้เรียกว่าพาทั้งคู่มาออกงานเลย
ครับ ครับนักแสดงหน้าใหม่ครับมาฝากรุ่นน้องหน้าใหม่ของเราด้วยนะครับครับ
เรียกว่า Y Entertain Award ปีนี้ก็สีสันของวงการเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็เป็นวายเรื่องแรกของพี่บอย
ครับ
แล้วก็เป็นวายเรื่องแรกของพี่ด้วยในฐานะผู้จัดครับก็คมเดือนนะครับก็ตอนนี้ก็ ดำเนินมาถึง EP ที่3แล้วก็กำลังเข้มข้นเลยเนาะเป็นเนาะ
ครับผม เข้มข้นมาก
แล้ว feedback ยังไงฮะเรียกว่ากระแสดีมากตอนนี้พี่หมู
ก็ น่าจะเป็นเพราะว่าจังหวะดีด้วยมั้งครับแล้วก็ด้วยตัวเรื่องเองก็ต้องบอกว่ามันเจ้มจนสุดๆนะ
อ่าฮะ
หลายๆคนก็อาจจะดูไปแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน voice ของตัวเองที่มีต่อสภาพสังคมสภาพการเมืองอะไรอย่างนี้มันก็เลยอาจจะรู้สึกว่า มันดูแล้วมันน่าติดตามอะไรเงี้ยครับ
มันค่อนข้างตรงกับสถานบังเอิญตรงกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยอะไร
บังเอิญขีดเส้นใต้
แต่ก็ดี feedback ดีมากเพราะว่า ตอนนี้ก็ on มา3 EP ก็
ครับ
feedback ดีกว่าที่พวกเราคิดไว้เยอะเลยนะเพราะว่า
ใช่ใช่
ก็มีแฟนๆคนไทยแบบคอมเมนต์อะไรมากันเยอะแล้วก็มี
เยอะ
inter fan เยอะด้วย
inter fan เยอะ
ใช่แล้วก็เห็น
ญี่ปุ่นซื้อไปแล้วญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นซื้อไปแล้วแล้วก็มี
แล้วก็มีอีก3ประเทศกำลังจะ
ปิดดิว
ติดดิวอยู่ภายในวัน2วันนี้ครับ
อ่าฮะ
ก็อเมริกาใต้ก็น่าจะได้ดูการแล้วก็จะมีอีกประเทศ2ประเทศในเขตเอเชียที่กำลังปิดดิวอยู่ครับ
อ่าฮะในฐานะผู้จัดเราเกินคาด สำหรับเราไหมพี่หมู
จริงๆโอ้โหจริงๆมันก็เกินคาดหวังตั้งแต่ได้พูด ทีมงานทุกคนฟอร์มตั้งแต่ได้นักแสดงทุกคนได้ผู้กำกับได้ทีมงานทุกคนมันก็เกินคาดหวังแล้ว
อ่า
แล้วตอนแรกตั้งแต่อ่านบทก็คิดว่า แหมมันเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่คนอยากดูนะครับ
อืม
ต่อให้เป็นคนแฟน BL ก็ดีไม่ใช่แฟน BL ก็ดีมันเป็นดราม่าโรแมนติกที่มันเนื้อหาสาระมันน่าติดตามอ่ะและทุกตอนมันก็มีการ twist การ turn การหักมุมอะไรเงี้ยตลอดเวลาเลยครับ
อ่าฮะแต่แฟนๆก็เขียนวิจารณ์ว่าแบบว่ามันไม่ได้แบบยัดเยียดความฟินขนาดนั้นแต่มันยังเป็นความเป็นแบบมนุษย์ยังมีความเป็นนัก
ครับ ก็พยายามนะแล้วก็สิ่งที่ดีใจเขาบอกว่าบางทีแค่สสหน่องกับสสวีแบบแค่มองหน้ากันก็ฮอปแล้วอ่ะเขาบอกแบบว่าความฮอปมันมาเองอ่ะ
อ่าฮะแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวเราเองอ่ะ
ครับ ก็ดีใจดีใจมากที่ว่าแบบมีแฟนๆเยอะมาก ตอนแรกก็เห็นว่ามีคนไทยอ่ะเชียร์เยอะอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่ที่แบบเกิน ความคาดหมายคือ international fans ซึ่งเยอะมากเห็นแบบในคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆแบบหลายประเทศเลยใช่ไหมครับพี่หมู
ใช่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  ใช่ครับ
เห็นแบบมีอินเดียมีมาเลมีอเมริกา
อินเดียมาเลแล้วก็พวก South America ต่างๆอเมริกาใต้ต่างๆเยอะมากครับครับ
เยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก
อือหือแต่ก็หลายๆคนก็ยังอุ้ยจะแบบโชว์นี่โชว์หน่อยเหมือน
เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูไม่ต้องกลัว
ที่สาม เพราะ EP ที่สามนี่คือน้องเขาก็ เบนก็คือแบบสุดๆแล้วนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูเขาต้องเรียกว่าต้มยำกุ้งแหละใส่ทุกอย่าง
แต่พี่บอยเรา spoil ให้สักนิดนึง
พี่บอยเลย spoil สักนิด
หมายถึงเรื่องอะไรฮะ
ความแบบฟินต่างๆที่จะได้เจอ
อ๋อก็อย่างที่พี่หมูบอกแหละตอนนี้คือพอ EP 3เนี่ยความเข้มข้นของการเมืองมันก็เดินไปส่วนความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครเนี่ยมันก็ค่อยๆแน่นแฟ้นกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถึงจุดที่มันจะต้อง หวานผมว่ามันก็เต็มที่อะตอนถ่ายเราก็เต็มที่อะครับ
เต็มที่ สี่ก็เริ่มหวานมากแล้ว
ใช่ใช่
แล้วสี่เป็น EP โปรดของพี่เลย
อ่า
ถ้าใครเป็นแฟนพี่บอยนี่อยากให้ดู EP 4พี่บอยนี่แบบ
ทำไมครับพี่หมู
สุดๆ ไม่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 แบบเหมือนบทมันเล่นยาก แล้วก็พี่บอยก็แบบเต็มที่ถ่ายทอดออกมาได้แบบ ถึงใจอ่ะดูแล้วมันโดนใจครับ
หลายคนบอกจะไปใจอ่อน EP ไหนครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ เหมือนจะลุกมาตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะตั้งแต่เริ่ม
EP 4ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วฮะ
ใช่ว่าอ่อนใช่ว่าอ่อน
ต้องไปดูดีกว่า
ใช่ว่าอ่อนแล้วแต่ปากแข็ง
พูดเยอะไม่ได้แต่ว่า
เออ
EP 4ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ EP 4ก็เริ่มรู้เรื่องแล้ว
ก็เริ่มแบบเพราะว่าคือตอนใครดู EP 3มันจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอาหมอนน่องแบบเริ่มแบบมีความรู้สึกแปลกๆกับตัวเองอย่างเงี้ยแต่พอ EP 4อ่ะเริ่มแบบมีปฏิสัมพันธ์กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
มีปฏิสัมพันธ์กลับแล้ว <laughs> โอเค
ปฏิสัมพันธ์กลับไป
เฮ้ยแต่ว่า
มีความ
EP 4อ่ะมีตัวละครพิเศษด้วยนะพี่ อันนี้ต้องรอดู
Secret
อ่า
ต้องไปดู
ครับ
แต่ครับมันจะจบอีก EP ต่อๆไปนี่มันก็คือระดับมันก็จะเพิ่ม
มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พอสี่มันก็จะหักมุมห้าก็จะหักหกก็จะหักหักมาถึงแปดแล้วอ่ะมองตรง
มันถึงจบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าฮะแต่อย่างพี่หมูเองนี่มีแฟนๆแบบ
ครับ
inter fan เข้ามาแบบ แซวเข้ามาพูดคุยกับ
โอ้ตลอดตลอดแล้วก็มีคนเขียนเข้ามา มีแฟนบอยแฟนเบนเขียนเข้ามาถามมา DM เข้ามาอะไรเงี้ยเออก็ดีใจนะครับที่ แฟนๆแบบ ตอบรับดีแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามันรู้สึกว่าชอบความเส้นเรื่องที่มันแปลกใหม่ แล้วก็วิธีความการสร้างสัมพันธ์ของตัวละครที่มันรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับใช่
ไม่ได้ยัดเยียดไม่ได้ยัดเยียดว่าต้องแบบชอบกันรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีที่มาที่ไป
แล้วก็เป็นรักต่างวัยด้วยเออเนาะมันก็น่าสนใจหลายอย่างครับ
ตัวทรงพี่บอยก็อบอุ่นนะฮะในเรื่อง
เพราะว่าคือด้วยความที่ในเรื่องผมก็เล่นเป็นอายุเท่านี้
เออ
ส่วนเขาก็เล่นแบบเป็นรักต่างวัยเพราะฉะนั้นแล้วคือการที่เราแบบ สายตาที่ มีให้เขาหรือว่าการดูแลเขามันก็จะเป็นแบบเหมือนกับผู้ใหญ่ดูแลเด็กประมาณนึงแบบเป็นความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างน้องเบนนะคะเขาดูอบอุ่นไหมฮะในเรื่อง
อบอุ่นครับชีวิตจริงพี่เขาก็น่ารักใจดี
คุณชัยคุณชัยอบอุ่นครับ
อบอุ่นครับเออ
เออ
แล้วอย่างน้องเบนเนี่ยสายเรียกว่าในเรื่องนี้คือเหมือนไม่ค่อยสายหวานเลยนะเหมือนสายลุยแล้วส่วนใหญ่ในเรื่องอะไร
ก็เราเป็นสายวางแผนก็ลุยๆบ้าง
อ่ะ
แต่เดี๋ยวจะมีคนลุยแทน
ยังไงฮะ
ก็ต้องรอดูอันนี้ต้องรอดูมันมาแน่นอน
ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู
เขาแฟนคลับเขามีศัพท์เรียกเบนว่าอะไรนะเป็นแบบว่าเด็กแบบว่า ตัวอะไรเป็นแบบตัวห้าแบบตัวเด้งตัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เป็นตัวลุยอ่ะเออเป็นแบบเป็นตัว เข้าตีอ่ะเออเออ จำไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไรศัพท์แบบ
อันนี้ต้องถามน้องเบนเลยครับ
ภาษาเออ
ไอ้ผมก็ไม่รู้
ใช่มีคนใช้คำแบบศัพท์นี้เยอะมากเลยเบนเป็นสายลุย แบบไม่ปล่อยให้พี่บอยว่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
มาดูใหม่ละ
อ๋อใช่มันบุกตลอดบุกตลอด
เก็บทุกเม็ดเก็ บทุกเม็ดเอ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงอ่ะน้องเริ่มแบบน้องเบน
ครับ
ต้องเป็นก่อนเลย
ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์คมเดือนด้วยนะครับสตรีมมิ่งที่โมโนแม็กทุกวันศุกร์ 10 โมงเช้านะครับ
ครับ
แล้วพี่บอย
ก็ฝากด้วยฮะก็ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของซีรีส์เมืองไทยอะเนาะที่แบบว่าไม่ได้ว่าจะต้องจำกัดแค่ซีรีส์วายหรือ boy love แบบแต่ผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องอาชีพได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เด่นชัดมากที่สุดหลายๆคนเวลาดูซีรีส์ฝั่งแบบเกาหลีอะไรเงี้ยจะบอกว่าเออเขาทำซีรีส์อาชีพดีจังอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เล่าเรื่องอาชีพแบบเจาะลึกลงไปเลยในแง่ของการเมืองซึ่งไม่ค่อยมีคนทำด้วยแล้วก็คือพูดถึงปัญหาโครงสร้างต่าง ในขณะเดียวกันเส้นการเมืองก็เข้มข้นแต่ว่าเส้นความสัมพันธ์เส้นความรัก love line ของสองคนนี้มันก็เหมือนตีคู่กันไปแล้วก็แบบ ผมว่าคนเขียนบทเก่งที่เอาเส้นความรักกับเส้น การเมืองอะมาผสมกันได้แล้วมันตีกันได้แบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ฝากสสหมอหน่องกับสสวีแล้วก็ครม.ของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องไว้ด้วยนะ
ครับ